สวัสดีค่ะนะคะแฟนเพจดูดวงหมอฟ้าพยากรณ์นะคะวันนี้หมอฟ้าพยากรณ์นะคะก็จะมานะคะทำนายดวงนะคะประจำเดือนตุลาคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะเพจนี้ช่องนี้นะคะรับในเรื่องของการทำนายดวงชะตาจากไพ่ยิปซีนะคะแล้วก็พร้อมวิเคราะห์เบอร์มือถือเบอร์มงคลและจัดหาเบอร์มงคลให้ตรงกับดวงชะตานะคะเพราะฉะนั้นเข้ามาแล้วฝากไลค์ฝากแชร์ให้ด้วยนะคะกับเพจนี้ช่องนี้นะคะอ่ะมาเริ่มต้นกันเลยนะสำหรับดวงประจำเดือนนะคะตุลาคมสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะดวงชะตาจะเป็นเช่นไรบ้างนะคะในเดือนตุลาคมนี้นะคะเปิดดวงชุดใหญ่กันเลยนะคะสำหรับดวงประจำเดือนตุลาคมนะคะไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินนะคะความรักหรือสุขภาพปัญหาหรืออุปสรรคคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะเดือนตุลาคมนี้จะเป็นเช่นไรบ้างนะคะมาติดตามกันนะคะสอง สี่ หก เจ็ด ไพ่ที่ได้นะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการเดินทางนะคะงานที่มันเกี่ยวข้องกับการนำเข้าการส่งออกการขนส่งนะคะเรียกได้ว่าเป็นเดือนที่ดีนะคะอาจจะมีโอกาสเปิดน่านฟ้านะคะทำธุรกิจที่มันติดต่อกับต่างชาติต่างภาษาจะประสบความสำเร็จมากขึ้นนะคะยิ่งเป็นเรื่องของการสื่อสารนะคะต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศหนึ่งดาบขึ้นก็คือจะโดดเด่นเรื่องของการสื่อสารนะคะราชินีดาบงานอาจจะต้องมีความตรงไปตรงมานิดนึงนะคะมีการแก้ไขปัญหาเหนื่อยนิดนึงแต่ถ้าเราเป็นคนที่มุ่งมั่นแล้วสำเร็จแน่นอนค่ะแล้วก็วิ่งเป็นในเรื่องของเอกสารนะคะเพราะว่าทำงานที่มันเกี่ยวข้องกับต่างชาติเนาะนะคะแปดดาบคือเอกสารนะคะการผูกมัดการรัดตัวการเซ็นสัญญาสำคัญสำคัญจะมีเกิดขึ้นนะคะการเดินทางต่างประเทศเกิดขึ้นแน่นอนนะคะในการเดินทางท่องเที่ยวนะคะรายได้ยิ่งทำยิ่งได้นะคะแต่ก็ระมัดระวังในเรื่องของการเซ็นสัญญาเอกสารถ้าแปดดาบมันจะมีอะไรที่ทำให้เราจะต้องเสียเงินเสียทองนะคะแฮงแมนกับแปดดาบซวยโดยไม่รู้ตัวนะคะช่วงเดือนนี้คนเกิดวันอาทิตย์อย่าเพิ่งค้ำประกันหรือช่วยเหลือคนอื่นนะคะมันทำให้เรื่องเดือดร้อนมาถึงตัวเราเองได้นะคะเหนื่อยนิดนึงค่ะกับไพ่ราชาดาบคู่แข่งขันก็มีเยอะพอสมควรนะโดยสรุปนะคะของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะดวงประจำเดือนนี้นะคะตุลาคมคนที่เกิดวันอาทิตย์มีดวงการเดินทางการทำงานข้องเกี่ยวที่เกี่ยวข้องกับยานพาหนะนะคะงานช่างงานซ่อมนะเกี่ยวกับการขนส่งนำเข้าส่งออกถามว่าทำได้ดีไหมทำได้ดีมีความสำเร็จนะแต่ความสำเร็จของเราเนี่ยมันอาจจะมาจากการแข่งแย่งชิงดีนะคะหรือการชนะคู่แข่งขันหรือคู่ต่อสู้มานะคะก็เตรียมรับกับศึกหนักแต่ความสำเร็จรออยู่ข้างหน้านั่นเองนะคะสัญญาเอกสารการติดต่อการเจรจากับใครควรระมัดระวังและดูให้ดีในเรื่องของการเซ็นสัญญาที่มันจะเกิดขึ้นนะสุขภาพนะคะงานดีเดินทางราบรื่นนะแต่สุขภาพมีแฮงแมนกับแปดดาบควรระมัดระวังในเรื่องของโรคเก่าโรคกำเริบนะคะปวดหัวไมเกรนนะคะช่องท้องนะนิ่วก้อนนิ่วการผ่าตัดนะคะก็ควรระมัดระวังด้วยนะคะในช่วง เดือนตุลาคมนี้ในเรื่องของสุขภาพการงานสำเร็จแต่ก็ต้องดูให้ดีเรื่องของเอกสารและคู่แข่งที่มีเข้ามาหนักแน่นเข้าไว้นะตัดสินใจแล้วทำให้เต็มที่ผลสำเร็จก็จะรออยู่ข้างหน้าคุณนะคะในเรื่องของความรักนะคะความรักอย่าตรงอย่าแรงเกินไปนะคะมีโอกาสโสดได้สูงสำหรับคนที่ยังมีคู่ครองความรักอยู่นะคะเพราะว่าดาบกับดาบเจอกันนะ The Fool คือไพ่โสดนะคะความสัมพันธ์อาจจะอยู่ในช่วงของ Hanged Man ค่ะถ้ามันทะเลาะกันมากนะคะกับในเรื่องของญาติผู้ใหญ่นะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมันจะทำให้ความสัมพันธ์เราหยุดชะงักได้เพราะฉะนั้นลดลาวาศอกกันได้ก็ให้ลดลาวาศอกกันในเรื่องของความแข็งกร้าวนะคะที่มีในเรื่องของความรักนะคะสุขภาพบอกแล้วนะคะงานบอกแล้วเงินนะคะยิ่งทำยิ่งได้รายได้ยิ่งเพิ่มขึ้นแต่มันจะได้มาด้วยความยากลำบากนะคะแต่อย่างที่บอกแล้วว่าถ้าเราตั้งใจตั้งมั่นดีๆนะคะความสำเร็จรออยู่ข้างหน้าแน่นอนสำหรับดวงคนที่เกิดวันอาทิตย์ประจำเดือนตุลาคมนี้นะคะฝากไว้กับเพจดูดวงหมอฟ้าพยากรณ์นะคะรับในเรื่องของการทำนายดวงนะคะชะตานะคะเปลี่ยนเบอร์มือถือเบอร์มงคลนะคะอยากได้เบอร์ดีเสริมดวงชะตาทักมาได้เลยนะจ๊ะวันนี้ขอบคุณท่านมากนะคะสำหรับชาววันอาทิตย์จ้าเปิดดวงนะคะทำนายดวงชะตาผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะประจำประจำเดือนตุลาคมนี้นะคะผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะเป็นดวงโดยรวมนะคะมาฟังกันนะคะว่าดวงชะตาจะเป็นเช่นไรบ้างนะคะคนที่เกิดวันจันทร์ละห้าถ้วยนะคะมีความรู้สึกน้อยๆผิดหวังเสียอกเสียใจนะรักเก่าที่ตัดไม่ขาดหรืออดีตรักหรืออดีตเก่าๆนะคะความสัมพันธ์ดั้งเดิมในอดีตอาจจะกลับมานะคะใบต่อมาค่ะความรับผิดชอบความหนักความเหนื่อยคาดหวังอะไรกับคนรักนะคะหรือคนใกล้ตัวมักจะไม่ได้ค่อยรับการช่วยเหลือนะคะต้องแบกรับภาระด้วยตัวเองนะบางทีเจ็ดดาบนะคะบางทีเจ็ดดาบก็คืออยากจะทำอะไรโดยที่แบบว่าเออเขาเรียกยังไม่เปิดเผยนะคะหรือไม่บอกใครก็ได้นะคะในเรื่องของความรักนะยิ่งมีความเดอะมูนด้วยนะความกังวลนะคะเป็นเหตุอาจจะทำให้เสียความรู้สึกอ่ะมันเลยอาจจะทำให้คนเกิดวันจันทร์อาจจะมีในเรื่องของการอยากรู้อยากลองนะคะอยากทำในเรื่องของการผิดศีลธรรมก็เกิดขึ้นได้นะคะแต่เรื่องของรายได้นะคะยิ่งทำยิ่งได้นะสามเหรียญการเงินเข้าไม่ขาดสายการทำงานถือว่าดีนะคะ Temperance ค่ะหมายถึงว่าโซเชียลออนไลน์กับเจ็ดดาบนะคะใครที่เกิดวันจันทร์นะจะทำธุรกิจสีเทาออนไลน์ออนไลน์หวยหุ้นแชร์นะคะการพนันที่เป็นในเรื่องของออนไลน์นะคะอาจจะมีเข้ามาในช่วงเดือนตุลาคมนี้แต่ก็ระมัดระมัดระวังไว้นะคะกับไพ่ใบใหญ่คือการโดนหลอกการโดนโกงการหักหลังเพราะฉะนั้นทำอะไรในเรื่องของการธุรกิจสีเทานะคะหรือทำอะไรที่มันผิดศีลนะคะควรระมัดระวังทางที่ดีคือยังไม่ควรทำอะไรที่มันผิดรูปผิดทางนะคะหนึ่งไม้ค่ะการงานประสบความสำเร็จนะคะโดดเด่นหยิบจับอะไรก็ได้ดีใครตกงานอยู่ก็มีโอกาสได้งานนะคะแต่เรียกได้ว่าในงานประจำใครที่รู้สึกว่าทำงานประจำยังไม่ได้เปลี่ยนงานใหม่อาจจะมีอาการเบื่อหน่ายกับงานที่ทำอยู่นั่นเองนะคะแต่คุณเองคนเกิดวันจันทร์เป็นคนเก่งนะคะสามารถแก้ไขปัญหาสถานการณ์ได้นะคะแล้วก็เป็นคนที่อยากรู้อยากลองค่ะมันมีความเบื่อหน่ายในเรื่องของการที่ทำอยู่ก็เลยอยากรู้อยากลองอยากเปลี่ยนงานใหม่ถามว่าเปลี่ยนได้ไหมก็เปลี่ยนได้นะไพ่ Magician คือไพ่ในเรื่องของคนเก่งนะคะเรียนรู้อะไรได้ได้เร็วนะคะเรียนมาอีกแบบหนึ่งไปทำงานอีกสาขาหนึ่งงานหนึ่งก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะใบต่อมาค่ะไพ่พระฤาษีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะหรือการไหว้พระทำบุญหรือเส้นสัมผัสลางสังหรณ์นะโดยสรุปนะคะคนที่เกิดวันจันทร์เดือนตุลาคมนี้มันจะมีเรื่องของความรู้สึกอารมณ์เข้ามาเป็นองค์ประกอบสำคัญอย่างมากในการใช้ชีวิตในช่วงตุลาคมเพราะฉะนั้นอดีตที่มันลืมไม่ได้รักเก่าที่ตัดไม่ขาดหรือ มันมีบางสิ่งบางอย่างที่เรายังเก็บฝังใจกับความรู้สึกนั้นนะถ้าปล่อยวางได้มันก็จะดีนะเพราะว่าสิบไม้เรายังพยายามแบกกับความรู้สึกเก่าๆความรู้สึกสูญเสียความรู้สึกผิดหวังอยู่นั่นเองมันก็เลยทำให้เราคิดหนักคิดเยอะขี้กังวลใจหรือมีความทุกข์ความกังวลในบางสิ่งบางอย่างมันน่าจะปล่อยวางได้แล้วเนาะนะคะในเรื่องของการงานนะคะ ใครตกงานอยู่นะคะมีโอกาสได้งานใหม่หรือใครอยากจะเปลี่ยนงานโยกย้ายงานก็มีโอกาสได้งานด้วยเช่นกันนะคะแต่อาจจะเป็นงานที่ไม่ตรงไม่ตรงสายที่คุณเรียนมาหรือไม่ใช่งานที่คุณเคยทำมาก่อนนะคะแต่ถามว่าทำได้ไหมทำได้นะคะส่วนไพ่เหรียญในเรื่องของการเงินเดือนนี้มีรายได้เข้าไม่ขาดสายนะคะเงินดงเงินเดือนยังได้อยู่ค่าในหน้านะคะการติดต่อกับบุคคลนะคะยิ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะมีการวางธุรกิจที่มันเกี่ยวข้องกับคอมมิชชั่นนะคะหรือ เปอร์เซ็นต์ส่วนแบ่งนะคะก็มีโอกาสได้เงินนะคะจากงานที่เป็นลักษณะนี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ ให้หาช่องทางเนาะสำหรับใครที่มีงานอย่างเดียวนะคะแต่ถ้าหาช่องทางทางเรื่องของการเงินทางนี้ได้นะคะมันทำให้เราเพิ่มรายได้มากยิ่งขึ้นในเรื่องของการเงินนะยิ่งเป็นในเรื่องของโซเชียลออนไลน์ข้อมูลการโทรคุยกันนะคะการเจรจาที่เป็นผ่านโซเชียลนะคะก็สำเร็จได้ด้วยดีนะคะแต่มันมีไพ่ The Moon นะคะก็ระมัดระวังในเรื่องของตัวเองที่มันขาดความกล้านะความไม่กล้าความไม่กล้าตัดสินใจความกังวลความคิดเยอะนะมันเลยทำให้เราพลาดโอกาสนะคะในการที่จะได้หยิบจับอะไรใหม่ๆในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะเพราะฉะนั้นดวงของคนที่เกิดวันจันทร์โดดเด่นในเรื่องของการงานงานมีปริมาณมากแน่นอนถามคุณทำไหมทำได้แต่อย่าขี้เบื่อนะคะอย่าหยุดทำงานนะคะหรือเรียกว่าอย่าเขาเรียกว่าอย่าจมปักอยู่กับที่เดิมนะพัฒนางานตัวเองให้ได้มากๆนะคะแล้วงานที่คุณทำอยู่มันจะมีชื่อเสียงประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนอย่าคิดเยอะอย่ากังวลใจมันจะขาดการมันจะทำให้เราเสียโอกาสในเรื่องของการพัฒนาการงานหรือการได้ตำแหน่งใหม่ๆนะคะหรือสิ่งดีมันจะมีเข้ามาในเรื่องของการงานแน่นอนนะคะในเรื่องของการเงินค่ะรายได้ดีนะคะรับทรัพย์รับเงิน มีรายได้เข้าอย่างต่อเนื่องยิ่งเป็นเงินที่มันจากมาจากธุรกิจสีเทานะคะเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์นะคะส่วนแบ่งส่วนต่างนะคะได้แน่นอนนะคะเจรจาพูดคุยให้ดีนะคะเงินส่วนนี้ก็จะมีเพิ่มเข้ามาในกระเป๋าด้วยนะคะความรักค่ะความรักก็อย่างที่บอกห้าถ้วยเนาะมันมีเรื่องของความผิดหวังความคาดหวังกับคนรักไม่ได้ดั่งใจความกังวลความทุกข์นะคะเจ็ดดาบบางทีอยากแอบไปทำอะไรที่แบบว่า ทำอะไรที่มันแบบ ตื่นเต้นหรือทำอะไรที่มันแบบคาดหวังคนรักไม่ได้ค่ะแต่ก็ไม่ต้องไปหาที่อื่นอย่างเงี้ยค่ะกับคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะก็ระมัดระวังในเรื่องของชู้กี้บุคคลที่สามอาจจะแทรกซ้อนเข้ามาได้นะคะในเรื่องของความรักของคุณคนที่เกิดวันจันทร์เพราะฉะนั้นใครที่เป็นแฟนของคนที่เกิดวันจันทร์ถ้าดูแลแฟนหน่อยก็จะดีนะคะเพราะว่าความคิดถ้าถูกละเลยมากเกินไปมันทำให้เขาหาช่องทางหรือหาแบบหาคนอื่นมาแทนคุณก็ได้นะคะสำหรับเรื่องความรักนะคะสุขภาพค่ะสุขภาพมีไพ่พระฤาษีขึ้นนะคะก็นะสุขภาพแข็งแรงนะคะเจ็ดดาบอาจจะมีการปวดข้อเข่านะคะข้อเข่าข้อขานะคะก็ระมัดระวังการเดินเหินให้มากๆนะคะต้นคอบ่าไหล่หลังออฟฟิศซินโดรมนะคะก็จะมีอาการ เล็กๆน้อยๆเนาะนะคะโดยรวมนะคะที่ปัญหาคือความเครียดนะคะจากความคาดหวังกับบุคคลอื่นยิ่งเป็นในเรื่องของความรักกับคนรักนะมันทำให้เรามีความทุกข์อยู่กันเหมือนไม่มีความสุขนะเพราะฉะนั้นก็ปรับปรุงปรับตัวนะคะแต่ถามว่าตัวเราเองคาดหวังคนอื่นเนี่ย ถ้าเราเลิกคาดหวังกับเขาจะได้ไหมนะคะไพ่พระฤาษีแต่มันทำให้เรารู้สึกว่ามันอยู่คนเดียวดีกว่าไหมนะคะถ้ามีแฟนแล้วคาดหวังไม่ได้เงี้ยค่ะมันจะมีอารมณ์น้อยอารมณ์น้อยใจอย่างนี้เกิดขึ้นด้วยนะคะก็เป็นกำลังใจให้คนที่เกิดวันจันทร์ด้วยนะคะนี่ดวงโดยรวมนะอยากดูดวงส่วนตัวทาง inbox มาได้เลยนะจ๊ะเพจนี้ดูดวงไพ่ยิปซีเปลี่ยนเบอร์มือถือเบอร์มงคลให้ตรงกับดวงชะตาและก็รับดูดวงในเรื่องของตัวเลขวันเดือนปีเกิดด้วยนะคะสนใจทักมานะคะสวัสดีค่ะ นะคะคนที่เกิดวันอังคารนะคะดวงประจำเดือนตุลาคมนี้นะคะดวงชะตาที่คุณจะได้เจอนะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารก็คือการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายนะคะการจบจากสิ่งเก่าแล้วเริ่มต้นสิ่งใหม่นะ Temperance มันคือการเปลี่ยนแปลงเนาะแต่มันขึ้นสิบดาบค่ะอาจจะมีเรื่องของการสูญเสียนะคะแต่การสูญเสียของคุณในช่วงเดือนตุลาคมนี้จะเป็นการสูญเสียในการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่มันดีขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการโยกย้ายการขยับขยายเรื่องของการงานอาจจะมีงานเพิ่มขึ้น นะคะก็อาจจะเป็นในเรื่องของการที่มีรายได้จากการค้าขายอาหารนะคะไพ่เก้าถ้วยอาหารการกินนะสามารถทำได้นะคะยิ่งขายในเวลากลางคืนจะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างมากการตลาดหรือกลุ่มลูกค้าคุณอาจจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นวัยทำงานหรือวัยเด็กๆนักเรียนนะคะอ่าโดยรวมนะคะหนึ่งก็คือจุดเปลี่ยนของคุณจะเกิดขึ้นแน่นอนในช่วงเดือนตุลาคมนี้สำหรับคนที่เกิดวันอังคารยิ่งเป็นในเรื่องของการเปลี่ยนสังคมการเปลี่ยนการเรียนรู้ใหม่นะการเปลี่ยนโลกกว้างหรือการย้ายการเปลี่ยนที่อยู่อาศัยของตัวคุณเองนะคะแล้วก็มันจะส่งผลให้ในเรื่องของการทำงานการติดต่อยิ่งเป็นงานที่ใช้ประชาสัมพันธ์การใช้คำพูดการใช้ตัวเองนะคะเป็นสื่อกลางในเรื่องของการเจรจานะคะการตกลงก็ได้รับข่าวดีแน่นอนค่ะมีกัลยาณมิตรมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนของคุณเองนะคะดวงในเรื่องของการทำงานหรือลักษณะการค้าขายเวลานะคะน่าจะเป็นเวลากลางคืนถึงจะประสบความสำเร็จเนาะบางคนอาจจะทำมาแล้วก็คือการเปลี่ยนแปลงอาจจะเมื่อก่อนเคยขายอาหารในเวลากลางวันอย่างนี้ค่ะหรือการทำธุรกิจในเวลากลางวันซะส่วนมากกลับกลายไปช่วงตุลาคมนี้เวลากลางคืนจะทำให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานมีกัลยาณมิตรมีคนคอยช่วยเหลือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะงานใหม่การเรียนรู้ใหม่หรือการฝึกอบรมในช่วงเดือนนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จได้ด้วยดีนะคะโดยสรุปนะคะคนที่เกิดวันอังคารการเปลี่ยนแปลงของคุณในเรื่องของการงานอะไรที่รออยู่ในเรื่องของการงานได้งานแน่นอนนะคะมีช่องทางเรื่องของการหารายได้มากกว่าสองช่องทางขึ้นไปนะคะในเรื่องของงานนะ เงินค่ะไพ่เหรียญไม่ขึ้นเลยนะคะไพ่เหรียญไม่ขึ้นนะคะแต่มีไพ่ใบใหญ่ขึ้นถึงสี่ใบก็บ่งบอกได้ว่าการเงินของคุณอาจจะเป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงมันเลยทำให้มีค่าใช้จ่ายเพราะฉะนั้นหาได้ก็จริงแต่มันก็จะไปรวมกับค่าใช้จ่ายของการเปลี่ยนแปลงก็รับซ้ายและจ่ายขวานะคะการเงินในช่วงเดือนนี้ งานเงินความรักเนี่ยความรักความสัมพันธ์ก็ระมัดระวังเรื่องของรักสามเศร้าเราสามคนให้ชู้กิ๊กบุคคลที่สามใครที่ยังโสดอยู่มีโอกาสที่จะเจอคนที่เขามีคู่ครองอยู่แล้วเข้ามาคบหาดูใจเรานะคะหรือใครที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะก็อาจจะตกอยู่ในภาวะที่กินน้ำใต้ศอกเขานะคะหรืออยู่ในช่วงของรักสามเศร้านะคะแต่ก็มีบุคคลอื่นมาสำรองมาอยู่นะคะเพราะอัศวินถ้วยก็ติดมานะคะเพราะฉะนั้นความรักก็อยู่ในช่วงของความสับสนอยู่นะคะรอคอยอยู่นะคะหรือมีปัญหาในเรื่องของความรักอยู่อาจจะต้องใช้ระยะเวลาเดือนหน้าถึงจะค่อยๆดีขึ้นนะคะในเรื่องของความรักนะ สุขภาพค่ะนะคะ The World กับสิบดาบอาจจะมีเรื่องของการศัลยกรรมการตกแต่งอะไรหรือเปล่านะคะถ้าใครมีเรื่องของการศัลยกรรมการตกแต่งอยากจะทำจมูกอยากจะกรีดตาอยากจะเสริมสวยอยากจะดูดไขมันในช่วงเดือนนี้นะคะก็เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จทำแล้วออกมาสวยออกมาดูดีนะคะกับไพ่สิบดาบคือเรื่องของการผ่าตัดหรือการเสียเลือดเสียเนื้อการเลือดตกยางออกนะคะหรือการเข้าออกโรงพยาบาลนะคะอาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนตุลาคมนี้อย่างที่บอกแล้วก็แก้เคล็ดนิดนึงนะคะศัลยกรรมไปซะเลยนะคะหรือจิ้มเบอร์ท็อกโบท็อกนะคะหรือร้อยไหมหรืออ่าฟิลเลอร์อะไรก็แล้วแต่ได้ที่แบบว่าเจ็บแล้วสวยค่ะก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีของเราแต่บางทีบางอย่างก็ติดกลัวๆอยู่นะคะแต่ทำเถอะนะทำแล้วดีนะคะทำแล้วไม่เสียหายทำแล้วเปลี่ยนแปลงในลักษณะที่ดีขึ้นนะคะอ่านี่ก็คือดวงโดยรวมของคนที่เกิดวันอังคารนะคะอยากดูดวงไพ่ยิปซีอยากจะดูดูดวงวันเดือนปีเกิดอยากจะเปลี่ยนเบอร์มือถือให้ตรงกับดวงชะตาเสริมในเรื่องของเสน่ห์เสริมในเรื่องของการเงินทาง inbox มาได้นะคะกับเพจดูดวงหมอฟ้าพยากรณ์วันนี้สวัสดีค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเช็คดวงนะคะประจำเดือนตุลาคมนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธนะคะทั้งทั้งสองพุธกลางวันพุธกลางคืนเลยนะคะเพจนี้รับเรื่องของการดูดวงไพ่ยิปซีนะคะเปลี่ยนเบอร์มือถือเบอร์มงคลให้ตรงกับดวงชะตานะคะพร้อมกับในเรื่องของการดูดวงจากตัวเลขวันเดือนปีเกิดนะคะแล้วก็วิเคราะห์เบอร์มือถือเบอร์มงคลนะคะเพราะฉะนั้นมาที่นี่นะคะรู้แนวทางในเรื่องของการวางแผนชีวิตนะคะแล้วก็รู้ในเรื่องของการที่เราจะเอาตัวเลขในเรื่องของเบอร์โทรศัพท์นะคะมาช่วยในเรื่องของการเสริมในเรื่องของเมตตาเสน่ห์นะคะลูกค้าดีคนสนับสนุนหรือการเงินที่มันคล่องขึ้นง่ายขึ้นนะคะมาอ่านดวงกันเลยนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธนะคะคนที่เกิดวันพุธเดือนตุลาคมนี้ถือว่าเป็นเดือนของการเปลี่ยนแปลงนะคะไพ่เดทขึ้นมาแล้วเป็นไพ่ใบใหญ่ก็แปลว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงานนะคะของตัวคุณเองแล้วยิ่งเป็นในเรื่องของความรักนะคะอาจจะจบจากรักเก่าใครที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายอาจจะเจอรักเจอเนื้อคู่เจอครอบครัวที่ถูกตรงโฉลกกับดวงของคุณเองนะเพราะนั้นอย่าไปเอ่อเขาเรียกว่าไงอย่าไปเสียใจหรืออย่าไปเสียดายนะคะกับอดีตที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีแล้วนะคะสิ่งที่คุณรอคอยว่าจะเป็นเรื่องของการงานใครอยากได้งานใครอยู่ในช่วงของการสอบตกเอ่อเขาเรียกว่าไง เอ่อยังสอบไม่ติดนะคะสอบแข่งขันกับใครไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิชาการหรือการงานก็ดีนะคะรอนิดนึงนะคะเดือนตุลาคมคุณจะได้รับข่าวข่าวดีนะคะในเรื่องของการงานสอบได้สอบติดแน่นอนนะคะได้เริ่มต้นงานใหม่นะคะสมัครงานที่ไหนก็มีโอกาสได้งานสูงนะคะส่วนเรื่องของการเงินค่ะอัศวินเหรียญนะคะอยู่ในช่วงของการที่ต้องลงทุนแต่เรื่องของการลงทุนของเราพยายามลงทุนที่มันเกี่ยวข้องกับ
ลักษณะของการทำงานจริงๆนะคะบางคนไปลงทุนกับธุรกิจสีเทาไปลงแชร์นะคะลงหวยลงหุ้นนะคะอะไรคือไม่เกิดผลประโยชน์ใดๆนะคะคนที่เกิดวันพุธมีดวงดีเรื่องของการลงทุนเกี่ยวกับการงานนะคะหรือการเล่นหุ้นที่มันเป็นลักษณะที่มันมีเอกสารรับรองโดยชัดเจนนะคะเดอะมูนเข้านะคะก็ควรระมัดระวังในเรื่องของการโดนหลอกการโดนโกงการโดนหักหลังหมอฟ้าเลยแนะนำว่าอย่าเพิ่งลงทุนในที่มันเกี่ยวข้องกับธุรกิจสีเทาหรืออะไรที่มันไม่มีการรับรองของเรานั่นเองนะคะ การงานดีนะคะได้งานสอบได้สอบติดนะคะมีโอกาส สอบได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะเริ่มต้นงานใหม่ได้ดีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการใช้ชีวิตของตัวเองอาจจะเป็นลูกน้องเขาแต่ช่วงเดือนนี้อาจจะออกมาเป็นเจ้าของกิจการของตัวเองก็ประสบความสำเร็จดีอย่ากังวลนะคะเพราะเดอะมูนคือบางทีบางอย่างเราก็กังวลกับสิ่งที่มันกำลังจะเปลี่ยนแปลงนะคะราชินีดาบมุ่งมั่นตั้งใจเข้าไว้นะคะถึงจะมีคนคอยจ้องจับผิดคนคอยแบบเเขาเรียกว่าไงมองแต่จุดจุดอ่อนของเรานะคะก็พยายามเข้มแข็งไว้นะคะเพราะว่าแปดเหรียญนะคะยิ่งขยันยิ่งทำยิ่งได้นะคะยิ่งมีความชำนาญการเพิ่มมากขึ้นการเงินเราก็ยิ่งคล่องตัวคล่องขึ้นไม่ต้องกลัวในเรื่องของคนจับผิดนะคะมันอยู่ที่ตัวเรานะคะยิ่งทำได้มากยิ่งขยันมากนะคะ ทักษะประสบการณ์ของเราก็ยิ่งเพิ่มขึ้นนะคะมันทำให้เราพัฒนาตัวเองได้เป็นอย่างดีนะคะก็มีคุณค่าในสายตาคนอื่นมากแน่นอนนะคะสิบถ้วย Wheel of Fortune ใครโสดอย่างที่บอกแล้วนะคะใครที่ยังโสดอยู่หรือเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายอยู่นะมีโอกาสเจอเนื้อคู่เจอครอบครัวเจอคนที่ถูกใจนะคะ Wheel of Fortune อสังหาที่ดินมรดกทรัพย์สินนะคะอาจจะมีคนอิจฉาริษยาในเรื่องของการโอนที่การโอนมรดกของตัวเราเองในช่วงเดือนนี้คนวันพุธก็รับทรัพย์รับเงินนะคะเงินมาจากรายได้ความสามารถของตัวเราเองทรัพย์สินทรัพย์สมบัติมีโอกาสที่จะได้รับการโอนหรือการมอบฉันทะการมอบผลประโยชน์จากครอบครัวนะคะมีบ้างที่จะต้องเอ่อโดนคนนินทาหรือคนคอยจ้องจับผิดเราในแนวของความอิจฉาริษยาเรานะคะนั้นคนวันพุธนะคะดวงดีมากเนาะในเรื่องของการงาน เรื่องของการเงินยิ่งขยันยิ่งได้รายได้ยิ่งเพิ่มขึ้นนะไม่ต้องวิตกกังวลนะคะกับความคิดคนอื่นหรือคำพูดของคนอื่นนะเพราะว่าช่วงนี้ดวงเราเขาเรียกว่าดวงขึ้นนะคะดวงกำลังปังนะคะกำลังเจอสิ่งดีที่มันเปลี่ยนแปลงในชีวิตเราอย่าไปเสียดายกับการที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะนี่ก็คือนิยามของคนที่เกิดวันพุธในเดือนตุลาคมนี้นะคะเงินดีนะคะงานดีนะคะส่วนเรื่องของความรักใครโสดมีโอกาสเจอเนื้อคู่ก็ถือว่าดีทุกอย่างนะสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะคะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะกับเพจดวงหมอฟ้าพยากรณ์ค่ะ อ่าวันนี้นะคะเราจะมาดูดวงกันในเรื่องของ คนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะประจำเดือนตุลาคมนะคะการดูดวงเป็นการดูดูดวงโดยรวมนะคะบอกสถานการณ์โดยรวมของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีประจำวันประจำเดือนนะคะตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะไพ่ใบแรกบ่งบอกถึงในเรื่องของการชะลอตัวนะคะในช่วงเดือนนี้นะคะคนที่เกิดวันพฤหัสบดีอาจจะอยู่ในช่วงของการชะลอตัวในเรื่องของการงานอาจจะต้องรอใช้ระยะเวลานิดนึงนะคะไม่ว่าจะเป็นการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ก็ดีนะคะหรือการแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นที่มันมัดรัดตัวเรามาเมื่อช่วงเดือนที่แล้วนะคะก็แต่ก็เป็นการปรับเปลี่ยนในทางที่ดีมากขึ้นนะคะโดยสรุปนะคะในเรื่องของการงานคนที่เกิดวันพฤหัสบดีมีดวงของการยกย้ายการเปลี่ยนแปลงหรือการเดินทางหรือการทำงานที่มันเกี่ยวข้องกับธุรกิจที่เป็นน้ำนะคะจะประสบความสำเร็จได้ดีนะคะสัญญาเอกสารการร่วมหุ้นหรือการลงทุนกับใครอย่าเพิ่งใจร้อนอย่าเพิ่งผลีผลามอย่าเพิ่งตัดสินใจ แบบเร่งๆด่วนๆรีบๆร้อนๆมันทำให้เราขาดตกบกพร่องในเรื่องของการดู เอกสารนะคะการอ่านการเจรจาการต่อรองนะคะ กับบุคคลอื่นๆมันอาจจะมีข้อเสียเปรียบที่เราอาจจะมองไม่เห็นนะคะหรือหลงลืมไปจากการตัดสินใจที่รวดเร็วของเราในช่วงเดือนนี้เพราะฉะนั้นนะคะก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการชะลอตัวทำอะไรให้ค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจอย่าเพิ่งเร่งรีบทำอะไรมันจะได้ไม่เกิดจุดรั่วนะคะหรือเกิดปัญหาตามมาในเรื่องของการเซ็นสัญญาเอกสารต่างๆนะคะราชาดาบนะคะอยู่เป็นอ่าเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับอำนาจนะคะการตัดสินใจนะคะแต่ก็อย่างที่บอกแล้วนะคะถ้าตัดสินใจอะไรรวดเร็วไปนะคะมันทำให้การงานของเรามีปัญหาต้องตามมาแก้ไขอีกนั่นเองนะคะหนึ่งดาวการต่อสู้นะคะหรือการช่วงชิงการชัยชนะการประมูลงานใครที่เกิดวันพฤหัสบดีมีโอกาสชนะการประมูลการแข่งขันต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแข่งขันการสอบนะคะการแข่งขันในเรื่องของการทำงานหรือการแข่งขันในเรื่องของการประมูลงานนะคนที่เกิดวันพฤหัสบดีมีดวงของชัยชนะ ที่เกิดขึ้นนะคะคำพูดคำจานะคะช่วงนี้ให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์นะคะบางทีบางอย่างความเป็นผู้นำสูงความมีทิฐิหรือการใช้คำพูดที่ มีอำนาจกับตัวเองแต่ไม่ได้อ่อนน้อมกับบุคคลอื่นอันนี้ก็ต้องควรระมัดระวังในเรื่องของคำพูดนะคะสี่เหรียญในเรื่องของการเงินการทองรู้จักจับจ่ายใช้สอยรู้จักประหยัดอดออมเงินได้เป็นอย่างดีนะคะการเงินในช่วงเดือนตุลาคมนี้ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะมีโอกาสได้ทำสัญญานะคะซื้อบ้านซื้อรถใหม่นะคะแล้วก็การเงินการทองอาจจะต้องเป็นช่วงของการลงทุนการต่อยอดของตัวเองนะคะลงทุนเยอะนะคะได้เงินเยอะมีโอกาสซื้ออสังหาเข้ามาไม่ว่าจะเป็นบ้านรถนะคะที่อยู่อาศัยของตัวเองการเซ็นสัญญาอย่างที่บอกแล้วต้องดูแลให้ดีๆนะคะโดยสรุปการงานดีนะคะต้องใช้ความระมัดระวังในเรื่องของการตัดสินใจเอกสารต้องควรระมัดระวังให้มากเนาะประสบ แล้วก็ให้เจ็ดเจ็ดไม้นะคะแข่งขันดีนะคะประสบความสำเร็จนะทำงานอะไรก็แล้วแต่ที่มีคู่แข่งขันนะอัศวินดาบอีกนะคะเข้าสนามรบแล้วสู้ใจขาดนะคะชนะแน่นอนนะคะในเรื่องของการแข่งขัน งานดีนะคะสัญญาควรระมัดระวังการเงินก็ดีด้วยเช่นกันนะคะการมีโอกาสเซ็นสัญญากับรถใหม่ที่เป็นสัญญาพันธะผูกพันเรานะคะอาจจะมีเรื่องของการขอ statement การเดินบัญชีเรื่องของการเงินนะคะก็ได้รับการสนับสนุนดีก็ถือว่า ช่วงนี้สิ่งที่ควรระมัดระวังก็คือเรื่องของเอกสารทำอะไรอย่าวู่วามตัดสินใจให้รอบคอบก่อนนะค่อยตัดสินใจนะคะนี่คือดวงอ่าแล้วก็ความรักเนาะในเรื่องของความรักนะคะบางทีบางอย่างแปดดาบค่ะอึดๆอัดๆนะคะแยกกันอยู่นะคะความรักความสัมพันธ์อยู่ในช่วงของการต่างคนต่างอยู่ใครโสดอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้เจอนะคะต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศนะคะลักษณะที่คุยกันในระบบออนไลน์และโซเชียลนะคะใครที่มีคู่ครองความรักอยู่คำพูดควรระมัดระวังพูดตรงพูดแรงเกินไปมันทำให้เราอึดอัดใจนะคะอาจจะต้องแบบ ขอเวลาสักพักแยกกันอยู่สักพักนะคะเพื่อให้ความรักมันดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ความรักก็ เขาเรียกว่าไงพูดน้อยให้มากฟังให้เยอะนะคะแล้วทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นในเรื่องของความรักนะคะสุขภาพควรระมัดระวังหวัดน้ำมูกไอจามนะคะแพ้อากาศนะคะท้องเสียท้องอืดนะคะนิ่วนะคะในช่องท้องก็ควรระมัดระวังด้วยนะคะนี่คือดวงโดยรวมของผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะประจำเดือนตุลาคมนะคะฝากไลค์ฝากแชร์ให้หมอฟ้าพยากรณ์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ ผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะสิ่งที่คุณจะได้เจอนะคะหนึ่งในเรื่องของความรู้สึกนะมันจะมีผลกระทบในเรื่องของความรู้สึกความคาดหวังของตัวเราเองกับบุคคลรอบข้างรอบตัวนะคะคือคาดหวังอะไรกับใครไว้มักไม่ค่อยเป็นไปตามที่เราคิดและคาดหวังนะคะมันก็เลยมีความเสียใจผิดหวังนะคะแต่ก็ยังมีความรู้สึกดีๆอยู่นะคะการที่ถึงนึกถึงเรื่องอดีตที่มันผ่านมานะคะความแบกรับนะคะปัญหาต่างๆนะหรือการงานที่ต้องรับผิดชอบด้วยตัวของตัวคุณเองนะคะแต่ก็ยังดีที่ได้เจอคนที่ดีนะคะไพ่อัศวินไพ่ราชาถ้วยก็คือในเรื่องของตำแหน่งความรักความสัมพันธ์และได้รับการสนับสนุนหรือจะมีคนช่วยเหลืออยู่นะคะแต่คนช่วยเหลือของเรานะคะอาจจะอยู่ต่างแดนต่างถิ่นต่างที่นะคะลักษณะการอยู่เขาเรียกว่าไงไปไปมาๆให้ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันหรือไม่ได้แบบว่าวางรากฐานด้วยกันในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะสำหรับใครที่ยังโสดหรือคบหาดูใจกันก็อาจจะเป็นช่วงความสัมพันธ์ที่อยู่ต่างแดนต่างถิ่นนะคะความสัมพันธ์ตอนนี้รู้สึกว่ามันจะหยุดชะงักไปหรือเปล่านะคะก็ เรียกได้ว่าอาจจะต้องกลัวกังวลในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันมีโอกาสหยุดชะงักได้แต่มันอาจจะเกิดจากความกังวลของตัวเราเองนะคะ อ่าส่วนเรื่องของการงานนะคะงานดีนะคะสิบไม้ภาระความรับผิดชอบเยอะจะมีงานปริมาณมากนะคะงานที่คุณเรียนรู้ใหม่เพื่อปรับเปลี่ยนในเรื่องของพื้นดวงงานเก่าที่คุณทำเมื่อเดือนที่แล้วนะคะเดือนนี้ได้เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้ได้เปลี่ยนแปลงงานใหม่ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะได้เริ่มต้นที่ดีเรื่องของการงานนะส่วนเรื่องของการเงินอยู่ในลักษณะรับซ้ายและจ่ายขวานะคะอาจจะมีเรื่องของหนี้สินการกู้แบงก์การกู้หนี้กู้ธนาคารนะคะก็อยู่ในช่วงความตึงมือนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นบริหารเงินให้ดีระมัดระวังใช้อย่างระมัดระวังอย่าฟุ่มเฟือยนะเพราะว่ามีไพ่เอ็มเพไพ่ราชินีพระจันทร์อาจจะฟุ่มเฟือยในเรื่องของการแต่งเนื้อแต่งตัวการซื้อของใหม่นะเครื่องประดับอัญมณีบางทีบางอย่างของที่เป็นในลักษณะที่ไม่จำเป็นเนี่ยของฟุ่มเฟือยนะอยากได้อยากซื้อแต่สุดท้ายแล้วเงินมันจะตึงมือคุณจะมีปัญหาเรื่องของการเงินแฮงแมนมีเรื่องของหนี้สินการติดตามการทวงถามทุกอย่างมันหยุดชะงักได้หมดจากการไม่ได้วางแผนในเรื่องของการเงินเพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันศุกร์ควรวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีๆอย่าทำอะไรที่จับจ่ายใช้สอยในเรื่องของสิ่งของที่มันฟุ่มเฟือยเกินตัวเกินไปนักนะคะส่วนเรื่องของสิบไม้กับไพ่เอ็มเพใครที่ทำธุรกิจในเรื่องของการเกษตรนะคะประสบผลความสำเร็จได้เป็นอย่างดีนะคะการเปลี่ยนแปลงที่ใหม่นะหรือการปรับเปลี่ยนการปรับที่การเปลี่ยนแปลงผลิตภัณฑ์พืชผลให้เป็นอีกอย่างหนึ่งไปอีกแบบหนึ่งนะคะปลูกข้าวโพดอยู่กลับกลายเป็นหน้านี้เดือนนี้มาปลูก ถั่วอะไรเงี้ยค่ะนะคะก็เป็นการปรับเปลี่ยนพืชพันธุ์ผลิตภัณฑ์ในแนวที่มันจะทำให้งานเราประสบความสำเร็จและอุดมสมบูรณ์ได้ดีในเรื่องของงานการเกษตรนะคะแล้วก็ปริมาณงานที่มันมีมากหรืองานที่มันเกี่ยวข้องกับการแบกการหามการขนส่งก็สำเร็จได้ด้วยหรืองานที่มันเกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมโรงงานนะคะส่วนเรื่องของความรักนะคะก็ยังมีรักเก่าที่ตัดไม่ขาดหรือยังมีการนึกถึงคนที่อยู่ห่างไกลแดนไกลกันอยู่ยังมีความรู้สึกว่าจะยังไงดีความสัมพันธ์จะหยุดชะงักไหมเมื่อไหร่จะได้เจอกันนะคะอารมณ์เงาเงาอารมณ์แบบคิดถึงคนไกลก็ยังมีอยู่นะคะสุขภาพนะคะช่วงนี้ให้ระมัดระวังในเรื่องของมดลูกช่องท้องประจำเดือนนะคะกินมากเกินไปก็อาจจะมีในเรื่องของความดันเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะอาหารก็คือมันจะมีเรื่องของไขมันในเส้นเลือดทำให้เป็นความดันไมเกรนระมัดระวังนะคะอ่าโดยรวมนะคะงานดีนะคะเงินอยู่ในสภาวะเงินหมุนอย่าใช้จ่ายเงินในเรื่องของทางฟุ่มเฟือยนะคะความรักนะคะมีโอกาสเจอรักที่เป็นพ่อม่ายนะคะ แล้วก็รักที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศนะคะมีโอกาสเจอคนที่ดีคนที่ถูกใจนะคะแต่ก็ดูให้ดีว่าคนที่เขาเข้ามาหาเรานะคะเขามีเขามีพันธะอะไรหรือเปล่านะเพราะไพ่ขึ้นเอ็มเพสด้วยนะคะราชินีพระจันทร์ด้วยก็ระมัดระวังอาจจะได้เป็นมือที่สามของเขาโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ สุขภาพบอกแล้วนะคะช่องท้องมดลูกประจำเดือนไมเกรนนะคะอาหารการกินความดันไขมันควบคุมอาหารด้วยนะคะเดือนนี้จะเป็นเดือนที่อ้วนท้วนสมบูรณ์นะคะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะนี่ก็คือดวงโดยรวมกับเพจดวงหมอฟ้าพยากรณ์นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอด้วยนะคะอยากดูดวงส่วนตัวทัก inbox ทักเพจมาได้เลยนะจ๊ะ มาเริ่มต้นอ่านกันเลยนะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะเดือนตุลาคมนี้นะสิ่งที่คุณจะได้เจอก็คือในเรื่องของการหนักอกหนักใจนะคะหรือการเครียดนะคะหรือการใช้เงินนะคะกับเงินในบัญชีความกังวลความหวงแหนนะคะอาจจะอยู่ในช่วงของการแบบเอาเงินในบัญชีมานั่งคิดนะคะว่าเดือนนี้เราจะลงทุนทำอะไรได้ไหมเงินที่มันมีอยู่มันจะทำอะไรได้หรือเปล่านะคะกับไพ่สี่เหรียญคือในเรื่องของคิดในเรื่องของการเงินเป็นหลักนะคะแต่เรื่องของการเงินของเราเนี่ยมันติดกับแปดดาบเพราะฉะนั้นก็คืออาจจะต้องติดในเรื่องของ การเตรียมเงินนะบางส่วนเพื่อใช้จ่ายเรื่องของสัญญาเอกสารที่มันผูกพัดผูกมัดตัวเราในระยะยาวเช่นค่าบ้านค่ารถค่างวดรถหรือค่าใช้จ่ายที่เป็น รายจ่ายประจำของเรานะคะก็หนักใจนิดนึงในเรื่องของการเงินนะส่วนเรื่องของการงานนะคะมีงานที่มันเกี่ยวข้องกับการเดินทางหรืออาจจะได้งานต่างถิ่นนะคะงานต่างจังหวัด งานทางไกลนะคะหกดาบในเรื่องอ่าหกดาบด้วยสถานที่ติดน้ำติดทะเลมีแผนได้เดินทางมีแผนมีแผนได้ ไปสถานที่ติดน้ำหรือจะเป็นน้ำตกทะเลภูเขานะคะก็มีโอกาสได้เดินทางแน่นอนนะในเรื่องของการงานนะคะแปดดาบเนี่ยมันจะเป็นงานที่มันเกี่ยวข้องกับอะไรชิ้นส่วนโลหะงานนั่นเอกสารนะคะมีไพ่ราชาดาบด้วยมันบ่งบอกถึงในเรื่องของงานที่มันเกี่ยวกับช่างนะคะวิศวกรนะคะหรืองานที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างที่เป็นแบบอะไรนะผู้ควบคุมงานหรือวิศวกรต่างๆนะคะหรือสาย maintenance อะไรต่างๆนะคะในเรื่องของการงานก็ถือว่า งานอาจจะหนักเหนื่อยนิดนึงแล้วก็ไพ่หนึ่งดาบต้องเข้มแข็งให้มากในช่วง เดือนตุลาคมนี้เพราะว่างานที่เราทำอยู่มันอาจจะมีปัญหาติดขัดและล่าช้านะคะแปดดาบขึ้นมาก็คือควรระมัดระวังเรื่องของสัญญาเอกสารถ้าทำงานล่าช้าทำงานไม่ตรงตามที่เราตกลงกันไว้นะอาจจะมีในเรื่องของการเสียส่วนต่างนะคะหรือการเสียเงินค่ามัดจำค่าประกันอะไรก็แล้วแต่นะคะก็อย่าพยายามให้งานล่าช้าละกันนะเพราะมันมีเอกสารที่มัดตัวเราอยู่นั่นเองนะในเรื่องของการเงินนะคะสี่เหรียญพยายามประหยัด รัดเข็มขัดเงินเต็มที่นะคะแต่เรื่องของถ้ามีปัญหาในเรื่องของการใช้จ่ายอะไรขึ้นมาก็เลเวอร์ใบสุดท้ายก็แปลว่ายังหาเงินได้หาเงินคล่องยังสามารถหมุนเงินได้ดีในช่วงเดือนนี้นะคะ งานนะคะถ้ามีโอกาสได้แข่งขันประมูลงานกับใครนะคะ Magician ขึ้นติดกับเจ็ดไม้ก็แปลว่าได้งานแน่นอนนะคะแล้วงานก็อย่างที่บอกมันเกี่ยวกับสายช่างค่ะหรืองานที่มันเกี่ยวข้องกับรถรายานพาหนะการขนส่งนะคะก็สามารถส่งเสริมดวงได้หรือคุณถ้าทำลักษณะงานนี้ก็จะได้งานแน่นอนนะคะ โดยสรุปนะคะในเรื่องของการงานมันจะเป็นงานที่มันเกี่ยวข้องกับรถรายานพาหนะต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศงานที่มันเกี่ยวกับงานช่างงาน maintenance ต่างๆนะคะมีโอกาสได้งานแน่นอนงานอาจจะติดขัดปัญหาล่าช้าฝนฟ้าอากาศไม่เป็นใจนะคะดูสัญญาให้ดีถ้าล่าช้าเกินไปเราอาจจะเสียมัดจำโดนริบเงินคืนนะคะอันนี้ก็ต้องมีความเข้มแข็งอาจจะต้องเหนื่อยทำด้วยตัวเองบ้างพึ่งพาลูกน้องถามว่าทำได้ไหมลูกน้องก็ทำได้แต่ถ้าจะให้เร็วขึ้นเราอาจต้องลงไปช่วยเหลือลูกน้องหรือบริวารของตัวเราเองด้วยนะคะงานเงิน ความรักนะคะไร่ราชาดาบก็คือมีมีความอึดอัดนะคะเพราะว่าตำแหน่งแฟนคนรักก็เรียกว่าพูดอะไรไม่ค่อยเอาใจเราไปสักเท่าไหร่นะคือพูดอะไรบางทีบางอย่างเอาแต่ใจตัวเองนะความอึดอัดก็ยังเกิดขึ้นนะคะแต่ยังไงก็รักกันอยู่นะคะปล่อยวางให้ได้เนาะเรื่องของความรักสุขภาพค่ะนะคะ ระวังเปียกฝนระวังโดนอากาศเปลี่ยนนะคะฝนฟ้ามานะคะก็อาจจะมีหวัดน้ำมูกไอจามภูมิแพ้ถามหาสายตาผ้ามัวนะคะช่วงนี้ก็ระมัดระวังเรื่องของสายตาให้ด้วยไว้ด้วยนะคะถ้าโดนเรื่องของ ติดเชื้อแผลติดเชื้อน้ำเข้าตาแล้วขยี้แรงๆแค่อาจมีโอกาสผ่าตัดได้ด้วยนะคะในเรื่องของสุขภาพสายตาด้วยช่องท้องด้วยควรระมัดระวังให้ดีการเดินทางก็ถือว่าราบรื่นเรียบร้อยถามว่าราบรื่นเรียบร้อยไหมไม่มีแปดดาบไปไหนก็แล้วแต่สัญญาเอกสารนะคะหรือเป็นในเรื่องของประกันพรบทะเบียนรถต้องติดไว้ให้ดีเรื่องของเอกสารเนาะนะคะมีงานใหม่เข้ามาแน่นอนค่ะแล้วก็เป็นงานที่ประมูลสามารถแข่งขันกับเขาได้ด้วยแต่อาจจะเป็นงานที่มันจะต้องแบบต่างจังหวัดมีงานที่มันเป็นลักษณะการเดินทางไกลนิดนึงนะคะนี่คือดวงโดยคร่าวๆโดยรวมนะคะของผู้ที่เกิดวันเสาร์ประจำเดือนตุลาคมนะคะฟังแล้วนะคะก็ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะเพราะเป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคุณโดยเฉพาะนะคะอยากดูดวงส่วนตัวทัก inbox มานะคะกับเพจดูดวงหมอฟ้าพยากรณ์ค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ